เมื่อสมัยพุทธกาลบวชแล้วเขาตั้งใจไม่สึกจะปราบกิเลสไปนิพพานแต่มายุคปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงกันว่าเอาละยุคเศรษฐกิจจะบวชตลอดชีวิตเดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะหายากมีไหมมีก็ยังดีใจ บวชเพื่อมาฝึกหัดทำกายของตัวเองให้มันสะอาดทำวาจาตัวเองให้สะอาดทำใจตัวเองให้สะอาด เท่าที่เวลามันจะอำนวย ช่วงสั้นช่วงยาวก็ขอให้บวชเถอะ1 เดือน เป็นอย่างน้อยใครอยู่ได้2 เดือน3 เดือนไม่ใช่อยู่ตลอดเลยแหมสาธุคำถามบวชทำไมช่วงสั้นแค่เดือน2 เดือน3 เดือนบวชเถอะขอให้ถือว่านี่เป็นการเข้าแคมป์ศีลธรรมก็แล้วกันทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งทางโลกซะมาประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำความสะอาดกายวาจาใจให้เป็น ในชีวิตประจำวันนะเรารู้จักแต่ว่าเราต้องอาบน้ำเพื่อให้กายสะอาดแต่เราไม่ได้นึกว่าแล้วพฤติกรรมทางกายเนี่ยจะทำให้สะอาดด้วยจะทำยังไงเราไม่ค่อยได้คิดตื่นเช้าขึ้นมาเราจะแปรงฟันให้สะอาดฟันเราจะได้ดี แต่ว่าไม่ค่อยได้คิดว่าจะทำยังไงให้วาจาสะอาดเพราะแปรงฟันสะอาดมันสะอาดแต่ฟันนะคำพูดยังไม่สะอาดมาเข้าแคมป์ซะ เข้าแคมป์ศีลธรรมคือการบวชซะแล้วเดี๋ยวจะได้รู้ วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยใจมีทั้งคิดดีคิดไม่ดีคิดโลภคิดโกรธคิดหลงคิดเครียดแค้นใครใจไม่สะอาด ทำยังไงใจจึงจะสะอาดเอาน้ำมาล้างใจไม่ได้ แต่ว่าในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้ามีวิธีทำใจให้สะอาดด้วยมาบวชสิลูกเอ้ยนี่คือหลักการว่าบวชทำไมบวชเพื่อมาฝึกตัวแม้ช่วงสั้นก็ให้ทำกายวาจาใจให้สะอาดให้เป็น นี่เป็นเรื่องที่อยากจะฝากเอาไว้